ของขึ้นชื่อของตลาดพลูมา ขนมเบื้องนะครับ ตลาดพลูคือขนมเบื้อง อ่า เป็นไงเอ่ย สวยไหม อ่า ตัวนี้นะครับ ไส้เค็มนะ เห็นไหม เดี๋ยวถึงเวลาชิมแล้วเนาะ ไปตลาดพลูต้องเจออะไรครับ ต้องไปซื้อกุ้ยช่ายนั่นเอง เห็นไหม กุ้ยช่ายนะครับ หมี่กรอบนั่นเองนะครับ หมี่กรอบเต็กฮงนะครับ เจ้าเก่า ดูนะครับข้างใน ที่ครับวันนี้นะครับมาเจอกับครูหยงอีกแล้วนะครับ กับช่วงกินหรูอยู่บ้านนะครับอ่ะวันนี้นะครับไปตลาดพลูมาก็ซื้อของขึ้นชื่อของตลาดพลูมาเลยอันแรกนะครับอ่ะดูตรงนี้นะครับ อ่าหลายคนเนี่ยไปตลาดพลูก็คงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ขึ้นของขึ้นชื่อก็คือ ขนมเบื้องนะครับ ตลาดพลูคือขนมเบื้องซิรินทิพย์นะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ อ่าเป็นไงเอ่ย สวยไหม อ่าตัวนี้นะครับไส้เค็มนะ ชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ไข่จะอยู่ที่ชิ้นละ สิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นแบบขนมเบื้องธรรมดาจะอยู่ที่ห้าบาท ตอนนี้เอาแบบใส่ไข่มานะครับ เรามาดูข้างนอก อ่าข้างในเป็นไง เห็นไหม เดี๋ยวถึงเวลาชิมแล้วเนาะอ่าเรามาชิมกันนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ
ไม่ต้องชิม
นี่ ต้องชิมให้เขารู้อ่ะ อืม อืมโอเค รสชาตินะครับก็จะมีความหวาน แล้วก็ความมันอยู่นะครับ ตัวขนมเบื้องเนี่ยกรอบดีนะ โอเคอันนี้ผ่านไปอันหนึ่งนะใช้ได้เลยคะแนนเต็มสิบให้ ประมาณแปดนะครับโอเค ถัดมาครับ อันที่สองนะครับ ไปตลาดพลูต้องเจออะไรครับต้องไปซื้อกุ้ยช่ายนั่นเองเห็นไหม กุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่าย สะพานหันนะครับตัวนี้ เปิดพิสดารด้วยนะ คราวนี้บอกว่าในส่วนของกุ้ยช่ายเนี่ยอ่าที่เลือกมาจะเป็นทั้งแบบ กรอบนะครับอ่าแบบเป็นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเผือก นะมีเผือกแล้วก็ไส้ไส้เผือกเหมือนกันนะที่ซื้อมานะครับแบบเป็นลูก อ่าคราวนี้นะครับเรามาดูข้างในกันนะโอ้เห็นไหมครับไส้ ดูแป้งก่อนนะครับแป้งเป็นไงเอ่ยอ่าแป้งบางนะ อ่าเดี๋ยวชิม ใส่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มไปใส่พริกเพิ่มนะครับ อืม ใช้ได้ครับ อร่อย น้ำจิ้มโอเคด้วยนะ คราวนี้มาถึงไฮไลท์สุดท้ายเลย ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้บอกลืมบอก กุ้ยช่ายเนี่ย ลูกละ สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ของร้านจินหลีนะครับ สมัยรห้าเลยผลิตนะครับ ตัวนี้คือหมี่กรอบนั่นเองนะครับหมี่กรอบเต็กฮงนะครับ เจ้าเก่า ดูนะครับข้างใน ทายกันดูครับเท่าไหร่เอ่ย หมี่กรอบตัวนี้ระดับตำนานนะครับ อยู่ที่สองร้อยบาท อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาให้อะไรมาบ้างนะ อันแรกเลยให้กุ้ยช่ายนะ กุ้ยช่ายแล้วก็ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอก เดี๋ยวเราลองมาใส่จานนะครับ แล้วก็มีแพ็คตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานดูนะครับ อาจจะตักออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็มาใส่จานดู มีอะไรบ้างนะ มีผักชีนะ ในนี้มีผักชีด้วยนะ อ่ะ เทเลยเนาะ ผักชีเดี๋ยว อ่ะ นี่ผักชี และอันที่สองนะครับ ก็คือผิวมะกรูดนะครับ ผิวมะกรูด ตอนที่ไปเนี่ยก็มีคนเยอะมากนะ ที่รออยู่นะ แล้วก็มีอะไรนะครับ มีมะนาวนะครับ มะนาวสองซีกนะครับ อ่ะ ไอ้นี้ตั้งไว้ก่อน ถัดมานะครับ ตัวนี้ อะไรเอ่ย เป็นกระเทียมดองนะครับ กระเทียมดอง กลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงนะ น่าจะใช่กระเทียมดองนะ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือพริก โอเค คราวนี้ เดี๋ยว จะลองเอา หมี่กรอบนะครับ ตักลงไปแล้วก็ลองผสมดูนะครับ มีในหมี่กรอบเนี่ยมีกุ้งนะครับ มีกุ้งแห้งแล้วก็กุ้งสดอยู่ นะครับ แล้วก็มีหมู คลุกนะ อ่า ลองคลุกดูก่อนนะครับ แล้วลองดู อ่า เดี๋ยว ลองบีบมะนาวนิดนึง นะครับ อ่า เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่า อืม อืมทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับ รสชาติ เข้มข้น ใช้ได้ ถามว่าอร่อยไหมถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ อร่อย อร่อยเลยอ่ะครับ หากินอืม ต้อง ถ้าใครอยากลองชิมก็ลองไปดูนะครับถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนของรสชาติ อร่อยครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวมี การกินหรูอยู่บ้านอะไรอีกเอามาเสนอ